สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มไลค์อิโมจินะคะ เป็นอิโมจิจากโปรไฟล์คนไทยแท้ๆเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดไลค์เพิ่มนะคะ บริการนี้เป็นตัวช่วยกันไปได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า KMMKTH หรือกดผ่านลิงก์กันมาได้เลย ในตัวเว็บ KMMKTH ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เว็บไซต์ KMMKTH นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าสมัครแล้วนะคะ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลและชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ 2 ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอิน เคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้ว ก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว ในหลากหลายบริการ และในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะ มีทั้ง YouTube TikTok Instagram นะคะ Twitter นะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ กดไปที่ Facebook ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ วันนี้จะเลือกเป็นบริการของเพิ่มอิโมจิไลค์โพสต์จากโปรไฟล์คนไทยนะคะ ตัวนี้มีถึง 2 หมวดหมู่กันเลยนะคะ ที่เป็นคนไทย ขอเลือกเป็นตัวพรีเมียมตรงนี้นะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ บริการตรงนี้นะคะ มีทั้งไลค์อิโมจิคนไทย ตัวไลค์คนไทยและอิโมจิคนไทยนะคะ ถูกใจติดตามที่เป็นคนไทยด้วยนะคะ ขอเลือกเป็นไลค์อิโมจินะคะ โทษทีนะคะ ขอเลือกเป็นอิโมจิรูปหัวใจตรงนี้นะคะ จะเป็น 5009 นะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ในคำอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้จะมีรายละเอียดบอกกันอยู่นะคะ ในส่วนลิงก์ตัวนี้คัดลอกเข้ามาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ กดเข้าไปตรงที่เวลาตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะ กันยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 3 นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 10 ใส่ไป 10 ค่ะ ในราคา 5 บาทเอง กดส่งกันไปได้เลยนะคะ ระบบกระเด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้ว ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันเลย ในหน้านี้ทั้งหมดคือออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้ทั้งหมดเลยค่ะ สามารถย้อนกลับมาดูรายละเอียดของแต่ละออเดอร์กันได้เลยค่ะ แต่ละออเดอร์นะคะ จะมีรายละเอียดบอกอยู่ค่ะ จะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลย ส่วนหน้าตรงนี้นะคะ คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลย สถานะตอนนี้นะคะ รอระบบเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ ยอดไลค์คนไทยจากโปรไฟล์คนไทยก็จะอยู่ประมาณสัก5-10 นาทีแค่นั้นเองนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน QR code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะ ของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน TrueMoney ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถนำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะยอดไลค์อิโมจิ ที่เพิ่มจากไลค์คนไทยนะคะ เพิ่มกันมาแล้วค่ะ เพิ่มไวมากๆเลยด้วย เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm-th กดผ่านลิงก์กันมาได้เลยนะคะ ด้านในเว็บไซต์นะคะ ยังมีอยู่อีกหลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ลองไปเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ